สวัสดีครับ ผู้สมัครไปทำงานอิสราเอลทุกท่านนะครับ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับการรับสมัครอิสราเอลในรอบปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ของรอบผู้ชายนะครับ ตามโครงการความร่วมมือไทยกับอิสราเอลเพื่อจัดหางานนะครับ ตอนแรกแผนไว้ว่า อี พี สอง จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ ยื่นคำขอสมัครในระบบนะครับ ว่าจะยื่นคำขอยังไงนะครับ ให้ให้ผ่านในระบบนะครับ ก็ ตัดสินใจแล้วว่าขอเพิ่ม อี พี สอง เนี่ยเป็น อี พี เกี่ยวกับการ พูดคุยเรื่องเอกสารนะครับ เพื่อหลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเตรียมเอกสารสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะแทรกใน อี พี สาม อีก อี พี หนึ่งเป็นเรื่องของการใช้แอปสแกนเอกสารที่เราได้มานะครับถ่ายเก็บไว้แล้วก็เตรียมที่จะ เข้าสู่ การสมัครใน อี พี สี่ ซึ่งผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการสมัครในระบบใน อี พี สี่ ต่อไป ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่อง Lungnoi นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป เดี๋ยวเรามารับชมคลิปการสมัครด้วยกันครับ การรับสมัครไปทำงานอิสราเอลนะครับ ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะรับสมัครเริ่มรับสมัครวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคุณสมบัติของผู้สมัครดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ต้องเป็นเพศชายสัญชาติไทยนะครับ ต้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้ว อายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า ปี ก็คือเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง คิดง่ายๆก็คือถ้าคุณเกิดก่อนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็สมัครไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหลัง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็สมัครไม่ได้เหมือนกันครับ จะต้องไม่มีบิดามารดาหรือคู่สมรสทำงานหรือ อาศัยอยู่ในอิสราเอลนะครับ ยกเว้นพี่น้องอันนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องอยู่บ้านหลังเดียวกันไม่ต้องถามว่าได้ไหมได้ครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เฉพาะพ่อแม่นะครับ คู่สมรสหรือบุตรเท่านั้นนะครับ ต้องไม่เคยไปทำงานในรัฐอิสราเอลมาก่อนนะครับ เช่นเคยไปทำงานเมื่อปี ห้าแปด มาแล้วนะครับ อาจจะไม่ครบสัญญาก็ตามแต่กลับมาก่อน แล้วอยากไปทำงานอีกได้ไหม ไม่ได้ครับ เขาห้ามนะครับ ต้องไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็เดี๋ยวคุยกันใน อี พี หลังๆเลยนะครับ ก็ง่ายๆคือจะไม่ง่ายๆคือถ้าคุณติดคุกมาเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ครับ ไม่ต้องสมัครเลยครับ ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ทำงานกลางแจ้งได้นะครับ เพราะที่นั่นจะมีอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดนะครับ รวมทั้งที่เราอาจจะไปต้องขึ้นที่สูงในการทำงานหรือยกของหนักนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะไปทำงานตรงนี้คุณก็สมัครนะครับ ไม่เป็นโรคติดต่อนะครับเช่นโรควัณโรคตับอักเสบนะครับ โรคเอดส์นะครับหรือโรคอื่นๆที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะโรคหนองในนะครับ ต้องไม่เคยมีประวัติเป็นโรคของ หัวใจเนาะเพราะเราต้องทำงานหนักนะครับ แล้วที่สำคัญต้องตาไม่บอดสีนะครับเพราะบางครั้งเราจะต้องไปแยกสีของผลไม้หรืออุปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตาบอดสีก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ต้องไม่มีอาการแขนขานิ้วมือเท้ากุด คดงอนะครับขาดด้วนเกินอาการนิ้วล็อกนะครับไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆทำไงก็เสี่ยงสมัครเข้ามานะครับแล้วให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้พิจารณาละกันนะครับผมพูดแค่นี้ ต้องมีประสบการณ์ไปทำงาน ต้องมีประสบการณ์ทำงานเกษตรมาก่อน ถ้าคุณเคยทำงานโรงงานมาทั้งชีวิตหรือทำงานเกี่ยวกับออฟฟิศเนาะเป็นพนักงานในห้องแอร์ ไม่แนะนำให้ไปดีกว่าครับเพราะว่าคุณคงไปปรับตัวแล้วก็คุณไม่มีความรู้ทางการเกษตรด้วยเขาไม่ใช่เอาคุณไปฝึกงานนะครับคุณต้องไปทำงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปมันก็จะเป็นภาระของเพื่อนๆนะครับที่จะต้องมาคอยสอนงานช่วยเหลืออีกนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมมาก่อนดีกว่าก็คือไปเรียนรู้การเกษตรมาเรียบร้อยแล้วค่อยมาสมัครเนาะ ต้องไม่เคยมีประวัติใช้สารเสพติดนะครับรวมถึงเครื่อง เสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายก็เอาเป็นว่าไม่เป็นพิษสุราเรื้อรังนะครับไม่สูบบุหรี่จัดก็ ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าพวกนั้นจัดๆก็ไม่ควรไปนะครับรวมทั้งตอนนี้ที่กำลังฮิตๆอยู่ไปเสพกัญชาเนี่ย อิสราเอลไม่ได้นะครับอิสราเอลยังผิดกฎหมายอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ต้องห้ามยุ่งนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยต้องครบ ถ้วนเงื่อนไขตามที่หน่วยงานพีบ้าก็คือหน่วยงานที่อิสราเอลเป็นคนกำหนดนะครับอ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องเอกสารนะครับว่า จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับอ่ะมามาชมด้วยกันนะครับครับเอกสารที่เราต้องเตรียมนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับก็ถ้าตาม รูปในภาพก็จะเป็น ข้อสองนะครับก็จะเป็นรูปถ่ายขนาดสองนิ้วนะครับใช้ในการสมัครงาน ต้องเป็นรูปที่หน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตานะครับเซลฟี่ไม่ได้นะครับห้ามเซลฟี่มานะครับอันนี้คือการสมัครงานไม่ใช่การลงทะเบียนถ้า อี พี หนึ่งอ่ะผมจะบอกว่าเอาตอนลงทะเบียนอ่ะคุณเซลฟี่มาก็ได้นะครับแต่ถ้าตอนคุณสมัครงานแล้วคุณจะต้องเป็นรูปที่ทางการนิดนึงนะครับ จะไปร้านถ่ายรูปแล้วก็ให้เขาถ่ายมาแล้วคุณได้รูปมาก็ได้แล้วเขาคุณก็เอามาสแกนนะครับแต่ เดี๋ยวใน อี พี สาม ผมจะแนะนำนะกันนะครับว่าให้คุณถ่ายรูปให้เพื่อนคุณถ่ายรูปจากกล้องมือถือแล้วเดี๋ยวคุณเอาไปทำให้มันได้สองนิ้วเป็นไฟล์ รูปขนาดสองนิ้วแล้วก็ เอามาแนบในระบบได้แล้วกันนะครับส่วนรูปถ่ายของจริงเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปถ่ายใหม่ตอนที่คุณไปสัมภาษณ์อยู่ดีนะครับอันนั้นจะเป็นฟอร์มที่ถูกต้องเลยนะครับรูปไม่จำเป็นต้องใส่สูทนะครับขอให้เป็นชุดสุภาพนะครับไม่เป็นเสื้อยืดคอกลมแล้วกันนะครับเป็นคอวีได้ก็จะสุภาพขึ้นเนาะแต่ก็ เดี๋ยวจะแนะนำใน อี พี สาม แล้วกันนะครับ ว่าจะถ่ายรูปยังไงนะครับ ข้อสามนะครับเป็นสำเนาหนังสือเดินทางโอเคตั้งแต่ข้อสามไปนะครับจะเป็นเรื่องของเอกสารที่เราจะต้องไปที่ร้านถ่ายเอกสารแล้วไปถ่ายสำเนานะครับ พอเราถ่ายสำเนามานะครับ ทุกใบเลยนะครับเราจะต้องเขียนคำว่าสำเนาถูกต้องแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลลงไปนะครับ แล้วเราถึงใช้กล้องมาถ่ายนะครับ จะเป็นแอปสแกนหรือเป็นกล้องถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยวผมสอนใน อี พี สาม นะครับว่าจะใช้ แอปอะไรในการถ่ายนะ ในสำเนาหนังสือเดินทางนะครับ คุณถ่ายมาแล้วก็ให้เท่าขนาดของจริงจำนวนหนึ่งฉบับตัวอย่างการถ่ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะ คือพอดีเจ้าหน้าที่เขาทำตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ โอเคนี่ครับก็จะเป็นตัวอย่างของสำเนาหนังสือเดินทางนะครับหรือหน้าพาสปอร์ตนะครับก็ถ่ายประมาณนี้ผมว่าร้านถ่ายเอกสารเขาน่าจะรู้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะเอกสารชิ้นต่อไปข้อที่สี่นะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะประเภทหมดอายุแล้วใช้ไม่ได้ต้องไปทำใหม่นะรีบไปทำเลยนะครับ จำนวนหนึ่งฉบับนะครับก็ ตัวอย่างเขาถ่ายมาเป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมครับว่าจะถ่ายแค่ด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องถ่ายมานะครับถ่ายแค่นี้เลย อันนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับหลายคนว่าบัตรประชาชนเป็นข้อมูลที่สำคัญเนาะอยากจะขีดค่าได้ไหม ขีดได้นะครับแต่ว่ารบกวนนะครับขีดอย่าบังหน้าตัวเองเนาะแล้วก็ขีดอย่าโดนข้อมูลที่สำคัญนะครับข้อมูลวันเกิดชื่อนามสกุลคุณนะครับขีดตรง ที่มันว่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนนะครับแต่ผมว่าอย่าขีดเลยครับเพราะนี่คือเราส่งให้หน่วยงานราชการเนาะที่เขาจะเอาไว้สมัครงาน เขาจะได้ตรวจความถูกต้องได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เอกสารชิ้นต่อมานะครับ นี่เลยไฮไลท์ครับก็คือสำเนาสูติบัตรอันนี้เป็นมหากาพย์ของ ของความผิดพลาด นะครับที่เราไปสื่อสารกันผิดนะครับเป็นข่าวลือต่างๆนานานะครับ ก็คือ ข้อห้าเนี่ยเขาให้ใช้สำเนาสูติบัตรนะครับในการแสดงนะครับ แต่ถ้าไม่มีเขาถึงอนุญาตให้ใช้ทะเบียนบ้านณปีเกิดของผู้สมัครทะเบียนบ้านรุ่นเก่าที่มันมีคำว่าเด็กชายอยู่ นะครับ แล้วก็หรือถ้าไม่มีก็ใช้หลักฐานการแสดงผลการเรียนป หก ใบปอศูนย์ห้าที่มีคำว่าเด็กชายอยู่ สังเกตจะมีคำว่าหรือหรือนะครับถ้ามีคำว่าหรือเนี่ย หมายถึงนะครับ ใช้เอกสารตัวใดตัวหนึ่งและเอกสารไหนใช้ก่อนเอกสารจากหน้ามาหลังครับถ้าคุณมีเนี่ยให้คุณเรียงลงมาเลยนะครับ แล้วใช้เพียงชิ้นเดียวนะใช้เพียงชิ้นเดียวพอนะครับไม่ใช่เอามาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ในดราม่าที่เกิดขึ้นว่าผมไม่มีวุฒิป หก ใช้วุฒิม สาม แทนได้ไหมเจ้าหน้าที่ไม่เคยเรียกร้องที่จะเอาวุฒิการศึกษานะครับไม่จำเป็นนะครับคนไม่เรียนจบไม่ได้เรียนอะไรเลยก็สมัครไปทำงานอิสราเอลได้ นะครับ ขอแก้ตรงนี้ในคลิปนี้เลยนะครับในปีต่อไปเราจะไม่ถามแล้วว่าถ้าผมไม่มีวุฒิป หก ใช้วุฒิม สาม ได้ไหมเราจะไม่ถามกันอีกแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณมีใบเกิดใช้ใบเกิดใบเดียวจบนอกนั้นไม่ต้องใช้ขีดทิ้งครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับว่าจะต้องถ่ายยังไงนะครับ โอเคในสูติบัตรจะเห็นว่านะครับถ้าคุณมีสูติบัตรหรือใบเกิดนะให้คุณถ่ายแบบนี้เลยในกระดาษ เอ สี่ นี่นะตามที่ผมลากนี่นะ อ่าเนี่ยครับก็คือตามที่ผมลากเนี่ยก็คือถ่ายกระดาษ เอ สี่ แบบนี้มาเลย นะครับ แต่ถ้าคุณนะครับ มีใบทะเบียนบ้านรุ่นเก่าก็คือใบเกิดไม่มีอันนี้ใบเกิดหาไม่ได้ละหายไปละให้คุณใช้ใบ ทะเบียนบ้านรุ่นเก่าที่มีคำว่าเด็กชายแทนนะครับถ่ายแบบนี้มาใบเดียวไม่ต้องมาถ่ายคู่ไม่ใช่ว่าผมมีสองใบผมถ่ายสองใบไม่ต้องครับใช้ใบเดียวนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีอีกเขายังให้ option อีกครับนี่ไงครับตัวดราม่าป หก ใบแสดงผลการเรียนป หก นะครับ เป็นใบปอศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีไอ้สองใบข้างบนเนี่ยหายังไงก็ไม่เจอละคุณมีใบนี้ใช้ใบนี้แทนได้นะครับ แล้วถ้าไม่มีอีกโอ้โหเขาให้ option ที่สี่อีกนะครับถ้าไม่มีอีกไปที่อำเภอเลยครับไปขอแบบรับรองนะครับ ทะเบียนราษฎร์นะครับทรสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ ต้องมีคำว่าเด็กชายอยู่ด้วยนะครับ ใช้ใบนี้แทนก็ได้อันนี้เป็นใบที่สี่นะครับสรุปก็คือใช้ใบใดใบหนึ่งโดยเรียงมาจากใบเกิดก่อนถ้ามีใบเกิดใช้ใบเกิดใบเดียวจบ ใบอื่นไม่ต้องใช้ตัดทิ้งเลยนะครับ เข้าใจนะครับอ่ะไปเอกสารต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลจำนวนหนึ่งฉบับถ้ามีนะครับ ถ้าคุณมีก็คือแนบมาเลย แต่บางคนไม่มีจะทำยังไง อันนี้ต้องไปถามอำเภอครับจะใช้ตอนไหนจะใช้ตอนที่ไอ้ใบเนี่ยต่างๆเนี่ยเอาผมผมผมยกจากใบเกิดแล้วกันเนาะถ้าคุณมีใบเกิด ถ้าคุณมีใบเกิดเนี่ยแล้วชื่อนามสกุลไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนบ้านในปัจจุบันของคุณนะครับ คุณต้องมีใบเปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนนะครับ คุณต้องมีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาเปลี่ยน มันจะมีเคสบางบางทีที่เป็นอำเภอเนาะเขาไปเปลี่ยนให้เราตอนที่พ่อไปเปลี่ยนนามสกุล แบบนี้คุณจะไม่มีใบเปลี่ยน นามสกุลมานะครับเพราะว่าทางอำเภอเปลี่ยนเองโดยพลการ ให้คุณนะครับไปติดต่อที่อำเภอนะครับว่าจะให้ทำยังไงทางอำเภอจะออกหนังสือรับรองได้ไหมหรือว่าจะปริ้นข้อมูลอะไรมาให้ให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับอันนี้ผมผม ขอเปิดกว้างๆนะครับว่า จะเป็นใบไหนก็ได้ที่แสดงถึงว่าคุณได้เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วนะครับหรือเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ เอกสารชิ้นต่อมานะครับจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านตัวนี้ มันเป็นคนละตัวกับตัวนี้นะครับ อ่ามันคนละตัวกับตัวนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าที่มีคำว่าเด็กชายนะครับ เพราะว่ามันมีบางคนเข้ามาถามทำไมรับสมัครจะต้องเอาทะเบียนบ้านรุ่นเก่าไม่นะครับเขาไม่ได้อยากเอาใช้แต่ว่าถ้าคุณไม่มีสูติบัตรเนี่ยโอเคเขาบอกว่าไปเอาทะเบียนบ้านตัวเก่ามาแสดงได้ แต่ทะเบียนบ้านที่เขาให้ส่งตามข้อเจ็ดคือทะเบียนบ้านฉบับปัจจุบันไม่ต้องเป็นเด็กชายครับเป็นนายก็ได้นะครับ ก็เป็นฉบับปัจจุบันนั่นแหละคุณเป็นนายคุณก็ต้องเป็นนายนะครับเนาะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะไม่ใช่ มาดราม่าอีกนะครับว่าต้องเป็นทะเบียน บ้านรุ่นเด็กชายหาไม่เจอนะครับ ข้อแปดนะครับจะเป็นสำเนา หลักฐานพ้นภาระรับราชการทหารนะครับ ได้แก่หนังสือนะครับสดแปดนะครับ หนังสือ รับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกินนะครับกองประจำการสดสี่สิบสามนะครับหรือหนังสือรับรองการยกเว้นการเกณฑ์ทหารจำนวนหนึ่งฉบับอ่ะแบบนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ถ้าคุณนะครับจับได้ใบแดงเรียนรดสามปีเรียนรดห้าปีนะครับ คุณต้องใช้ใบสดแปดเท่านั้นนะครับสดแปดถ่ายยังไงถ่ายอย่างนี้ครับไปถ่ายเอกสารแบบนี้เลย เอ สี่ นะครับ มีสามชิ้นนะครับก็คือให้ทางร้านเรียงแบบนี้นะครับ บางร้านบอกว่าถ่ายไม่ได้คุณก็ถ่ายเอกสารนะเป็นสองฉบับแล้วมาถ่ายซ้อนกันนะครับ ถ้าร้านไหนถ่ายไม่ได้ก็ไปร้านอื่นครับก็ไม่ต้องทำมาหากินนะครับ ก็คือให้มันซ้อนกันนะครับอยู่ในลักษณะสามชิ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือสดแปดนะครับ ทีนี้ถ้าหนังสือสดแปดหายทำยังไงใช้สดสี่สิบสามแทนได้ไหมไม่ได้ครับมันคนละตัวกันสดสี่สิบสามจะใช้ในกรณีที่จับได้ใบดำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใบสดแปดหายให้คุณนะครับไปขอหนังสือรับรองนะครับแสดงการผ่านการ เป็นทหารมาแล้วของเรานะครับโดยที่หนังสือที่ออกนะครับ ให้นับจากวันที่ให้นะครับเขาให้ณวันไหนเนี่ย ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับใช้งานได้นะครับ เนาะก็สรุปอีกครั้งนะ ถ้าจับได้ใบแดงหรือเรียนรดสามปีเรียนรดห้าปีนะครับใช้สดแปด เท่านั้นถ่ายแค่นี้นะแล้วก็ ถ้าหายใช้หนังสือรับรองแทนอายุไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ถ้ากรณีจับใบได้ใบดำล่ะนะครับใช้หนังสือ สดสี่สิบสามครับ สดสี่สิบสามนะครับ เป็นหนังสือที่ เขาออกให้ในกรณีที่คนจับได้ใบดำหรือคนที่ เป็นคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการที่จะเข้าไปเป็นทหารนะครับ ก็เขาจะออก ใบนี้มาให้นะครับ และผลการจับสลากมันต้องขึ้นว่าใบดำนะครับ บางคนเอาสดสี่สิบสามมาส่งแล้วขึ้นว่าใบแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าแดงคุณต้องมีใบสดแปดนะครับ เนาะโอเค ถ้าใบสดสี่สิบสามหายทำไงก็เหมือนสดแปดนะครับ ไปที่สัสดีอำเภอสัสดีครับ ออกหนังสือรับรองให้ผมหน่อยครับนะครับ เดี๋ยวเขาก็ออกให้นะครับ ก็ใช้ใบนี้แทนได้นะครับ โอเคนะครับ อ่า อ่ายังมีอีกเคสหนึ่งลืมไปนะครับ กรณีคนพื้นที่สูงนะครับ คนพื้นที่สูงเขาจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องลงบัญชีทหารกองเกินนะครับ อันนี้เป็นเคสหนังสือรับรองที่ออกให้นะครับ ตามมาตรา สิบสาม วงเล็บสามครับ ถ้าเป็นคนพื้นที่สูงก็ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ในการ มาแทนใบ พ้นภาระทางทหารนะครับ โอเค เอกสารชิ้นต่อไป สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสนะครับ จะจดทะเบียนหรือจะไม่จดนะครับ ด้วยกันก็ตามนะครับ ขอ สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสหนึ่งฉบับนะครับ ถ่ายแบบ สำเนาบัตรประชาชนของเราเลยที่ผม ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นะครับ เอกสารข้อต่อไปนะครับ สำเนาเอกสารแสดง สถาน สถานะภาพการสมรสนะครับ ก็ถ่ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ถ้ามีวงเล็บไหมครับ ถ้ามี ถ้ามีคืออะไร ก็ถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนนะคุณก็ไม่มีถูกไหมอ่า โอเค ถ้าคุณมีนะครับ ก็ เอามาแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบสมรสหรือใบหย่านะครับ ผมมีสองใบ ผมส่งสองใบได้ไหมครับ เลือกเอาใบใดใบหนึ่ง ใบที่คุณมีสถานะล่าสุดนั่นแหละนะครับ ข้อต่อไปสำเนาใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์รถบรรทุกอ่าปีนี้เหมือนมีเพิ่มเพราะปีที่แล้วเหมือนเห็นแค่รถยนต์กับรถบรรทุกนะครับ ก็เอาเป็นว่าคุณมีใบขับขี่กี่ใบคุณเรียงมาเลยนะครับ แล้วให้ร้านถ่ายออกมาให้นะครับ ก็ส่งมาหนึ่งฉบับนะครับ อ่ะข้อต่อไปนะครับสำเนาบัตรประชาชนของบุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินอ่ะข้อนี้ก็สำคัญนะครับ เวลาคุณมีปัญหาอยู่ต่างประเทศอ่ะ เขาก็จะได้ติดต่อได้ครับ จะใช่ของพ่อของแม่ของ ลูกของภรรยาได้หมดนะครับ เอาแค่ฉบับเดียวนะ คนเดียวไม่ต้องไปขนมาทั้งหมดนะ <laughs> เดี๋ยวผมบอกว่าของพ่อของแม่เอามาหมด เอาคนใดคนหนึ่งนะ เอามาสักคนหนึ่งนะครับ เนาะเตรียมไว้นะครับ อ่าโอเคหมดละนะครับ ก็คืออย่างทวนให้อีกครั้งนะครับ ก็คือเอกสารทั้งหมดที่ผมว่ามาเมื่อสักครู่นะ ไปร้านถ่ายเอกสารนะครับ ไปให้เจ้า ร้านถ่ายเขาถ่ายนะครับ ตามที่ผมอธิบายไปในแต่ละเรื่องนะ คุณถ่ายตามนั้นนะ แล้วก็ ถ่ายแต่ละใบได้มาปุ๊บคุณก็เขียน สำเนาถูกต้องนะครับแล้วก็ ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เดี๋ยว ใน อี พี สาม เราจะสอนในการใช้กล้องเข้าไปถ่ายนะครับ แล้วก็ จะได้เอาไปใช้ใน อี พี สี่ ซึ่งเอาไว้ใช้ในตอนสมัครนะครับ โอเคก่อนจบนะครับเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามที่อยากจะถามนะครับ ผมจะมีกลุ่ม ไลน์นะครับที่เอาไว้ ตอบปัญหาหรือว่าพูดคุยกันนะครับ ให้เข้าไปที่ ตรงคำอธิบายหรือว่าตรงคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมวางไว้แถวนั้นนะครับ ไปเข้ากลุ่มตรงนั้นแล้วเดี๋ยว มีปัญหาอะไรก็จะช่วยนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Lungnoi เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องแล้วก็ เดี๋ยวติดตามต่อไปใน อี พี สาม ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของ การใช้กล้องสแกนเอกสารที่เราไปถ่ายมาทั้งหมดนะครับเพื่อเตรียมไว้แล้วก็ใน อี พี สี่ จะพูดถึงเรื่องของ การยื่นคำขอสมัครออนไลน์ในระบบเลยยังไงก็ จะพยายามทำให้เสร็จก่อนที่จะเปิดรับสมัครในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ